หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ไอ ดี หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Reload Game ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
เบอร์สามนี่พ่อคุณพ่อน้องมีนเหรอครับ
อันนี้กับ ดี อาบนั้น
ครับผม
อ๋อครับสวัสดีครับ
ครับ
มันมาเลยครับกัน
เนี่ยหาที่ลงก่อน
อืม
ไม่ดูบอกว่า
วันนี้น้องมีนจะปั่นแรงชวนชวนเล่นปั่นแรงอ่ะ
<laughs>
ได้เล่นมาหลายวันแล้วน้องมีนอ่ะ วันนี้วัน
เพิ่งเห็นไอ้เขาเข้าวันนี้เอง
วันนี้ขออนุญาตแม่ได้
เพิ่งเห็นไอ้เขาเข้าวันเนี้ย เข้าวันไหนไอ้เขาก่อนจะเข้า อุ้ยดูลมลูกดี กดเอง เออ ทำไมฝนเขาถึงปืนก่อน
อ่ะมาลองห้องกันนะ
ผมห้องไปกับดู ว่าถึงปืนมันหลุด บอสกับบอสยิงกัน
จริงเหรอ
แล้วทีมเขา มันเป็นบอสแล้วก็บอสแล้วก็บอสยิงกัน
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
บอททะเลาะกัน
ไอคิวิน
ทะเลาะกัน
<laughs>
อีกตัวมีไหน
ผมยิงไปแล้วฮะ
ไปมันก็ตายแล้ว แล้วพี่คิวินไม่ stream เหรอ
stream ครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ stream ครับ ตอนที่เล่นกับน้องมีนครั้งแรกอะตอนตอนเล่นกับน้องมีนครั้งแรกพี่ก็
ไอเขาคน นี้
stream <laughs> แต่น้องมีนอาจจะไม่รู้ คือคนใน stream ก็ชอบน้องมีนไงตอนแรกๆตอนนั้นเล่นกับน้องมีนไม่กี่ตา เห็นคนก็ถามว่าไม่เล่นกับน้องมีนหรออย่างนี้
<laughs>
ส่วนใหญ่ผมเล่นตัวหลักไงผมไม่ได้เล่นตัวนี้ผมมีสองไอดี
เอ๊ะซูมแล้วก็เจอ
อ๋อ
ซูมแล้วก็เจอเฉย
ผมเล่นผมเล่นไปเรื่อยๆอะ
อืม
ว่าหัวลูกซูมแล้วลูกก็เจอ
เล่นฆ่าเวลาไป
แล้วก็เจอ
อืม
อู
ผมแม่บ้านหลังเนี้ย
Marked a location.
อ๋อ ไม่เห็นฮะ
อยู่
อ๋อใช่
วิ่งกันหา
ในอยู่อยู่อยู่
ใช่ใช่มันวิ่งอยู่
เลยปะ
ในบ้านอยู่ในบ้าน
ใช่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 ข้างบนข้างบน
มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
เจอแล้วข้างบน ตาย
ไม่รู้ว่ามีกี่ตัว
แม่งกู
มันน่าจะมีสองตัวนะ
เออไม่ใช่
สองตัวหรือเปล่า
คำกันอะไรมันจะมา
เฮ้ยมีรถมาฮะมีรถมาด้านบน
ก็มัน
ยิงแบบบอทยิงแบบบอท เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วครับมันมาแล้วยิงให้ผมหน่อย ผมยิงแบบบอท
โอ้
เห็นมันปะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงจอดข้างหน้าผมครับ
โน่นโน่นโน่นโอ้โดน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 
โอ้ปอยิงโอ้ย
โอ้น็อก
มันอยู่ไหน
อยู่อยู่อยู่ลุ่มอยู่ลุ่ม
ตายแล้วตายแล้วฮะ
กี่ตัววะ
น็อกเอ้ย
ตัวเดียวตัวเดียว
ชุบได้ฮะ น้องมีนชุบได้เนอะ
ปอปอ
มาตัวเดียว
เดี๋ยวให้น้องเมนชุบ
หยุดหยุด
มาตัวเดียว
<laughs> ผมยิงล่อเป็นบอทไง
โอ้มันโอ้โป ปอมาตรงนี้เตอะ ลูกเห็นแล้วหัวโดงอยู่ปุ่นอ่ะ
เออ มันวิ่งขึ้นมาอยู่
มันอยู่ดอยอ่ะ
Marked a location.
เดี๋ยวเดี๋ยวดอยปุ่นอ่ะ
หึ
ปออยู่ไหน
อยู่ดอยเหรอ
มีคนเห็น
นั่นแล้วอุ้ยมันยิง
เจมเจมเจม
ปอไปอ่านปฏิทินว่ามันเป็นวันอย่างไปอ่านดู
เออมันอย่างช่างมันเถอะ
มหา มปิยะมหาอย่างก็
โอ้ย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 
ไอ้บอสมันเป็นไอ้บอส
เอ้า เบอร์สองปาระเบิดใส่ใครอ่ะ ทำไมปาใส่กันเองวะ
เออ อย่าไป
ฮะ
อย่าไปอยู่ใกล้เบอร์สองนะ
ทำไมอะฮะเขาชอบปาระเบิดใส่เหรอ
เอ้ยเล่นอหย่างคำกัน
เบอร์สองเป็นเด็กไง
อ๋อ
เด็กเด็กกว่าน้องมินเยอะ
เอาจริงเหรอ <laughs> อ๋อเป็นเพื่อนกันใช่ไหมฮะ
บอลูกต่อย
<laughs>
เป็นลูกของรุ่นน้องที่ทำงาน
อุ้ยโปจะป้าใส่ลูกดีแล้ว
อ๋อ งงงี้ปาระเบิดใครปาระเบิดใส่
น้องมินชอบเล่น เออน้องมินชอบเล่นกับไอเด็กคนนี้ไง
<laughs> อ๋อ
ไปแล้ว
ไม่มีนะ
บอกคำกันมาโอ้มันเล่นอย่างนี้อ่ะ ป่อไม้นี่มันยิงอ่ะเนี่ย
เออปล่อยมันปล่อยมัน
มันยิงป่อไม้เพื่ออย่างวะ มันเจอคนนะ
<laughs> ไม่ใช่คนนะ <laughs> สนุกเขาสนุกเขา
อืม มันยิงมั่ว
<laughs> เน้นสนุกไงเน้นเน้นเอามัน
เล่นสนุกอะมันไม่ซีเรียสแต่เด็กอ่ะ
<laughs> อืมไปที่คนคนคน
เป็นลุงอะไรแรงจะโต๊ะ
เฮ้ยมีคนมีคนเปล่ามีคนเปล่า มามามา
ไอ้เขาจัดการ
คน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 ครับบอกงู้น
Enemies ahead!
อยู่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
หลังหินน่ะครับที่ผม mark อ่ะ เอ๊ะมันไม่ตายได้ไงผมยิงตั้งเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไอ้บล็อกมันโต๊ะไหนวะ
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่เห็นมัน อ๋อตรงก้อนหินเหรอ
ครับ อ้าวเราต้องเข้าวงแล้วนะ
ป่อเอาหล่นออกกูว่ะ
อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น
ไปเลย
อ๋อตายแล้วนี่
ตัวเดียว วิ่งกลับที่เดิม วิ่งกลับวง
โอ้วงทำไมย้อนอ่ะ
ป่อวงมันโจเพลง
วงย้อนกลับ
นะกลางนะอย่างนั้น
โอ้จะได้ข้ามน้ำอีกแล้วนะ
หนูอยากได้ค่าสักตัวไอ้เขาค่าไปซิบละ
เหมือนกันแต่ไม่ได้ข้ามสักตัวนี่แหละ
บอกคุณสามอ่ะ
เมามีคูณหกกับคูณสี่แล้ว
เบอร์สองไปไหน นี่ยังอยู่นี่อยู่
เงินหนึ่งมีคูณอะไรบ้างการคูณหกไหม
มีคูณหกแล้วครับ
อ๋อมีแล้วใช่ไหม
ครับผม อุ้ยข้างหน้ามา
โอเค
เย่
แล้ว ไปฆ่ามันเร็วน้องมิน
ระวังระวังมา
<laughs> โอ้ยิงกันโหดด้วย น่าจะอยู่หลังเขานะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ลูกว่าเห็นไอ้ชีวินเส้นนี้ลูกก็เลยจวนไอ้ฟุก แต่ใจไอ้ฟุกเขานะ
โอ้
อืม
ยิงกันมันเลย
กลุ่มเจนนะ
ยิงกันมันเลยอ่ะ
ไอ้ฟุก เออ
ยิงมั่งสิ
โอ้มันสองแล้วมันสองมันสอง
เฮ้ยเราอยู่ในวง
มันสองอ้อมอ้อมเพื่อนเขาอ้อมไปหลังเขา
ไปแจมมาดีกว่าไป จังหวัดแจม
ถ้าเห็นเบอร์สองขับรถมันตายมันเองต้องกินไก่ ก็ระวัง
เล่นอยู่ไหน
ขวา ปล่อยมันยิงกันเลย
มันอยู่ไหนอีก
เฮ้ยมัน warp อ่ะ เฮ้ยมันขี้โกงอะฮะ เปิด warp ปะเนี่ย ข้างหน้า
Enemies ahead!
ต่อก้อนหินนี่ก็มี
ต้องหันซ้าย กับขวา
Watch out!
มีซ้ายด้วยนะ เหลือสองตัวสุดท้ายแล้ว
ก้อนหินนี่ตัวหนึ่ง ก้อนหินนี่ตัวหนึ่ง
ใช่
Enemies ahead!
เฮ้ย ถอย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 
ปล่อยถอยลงไปปุ๊บ
ชุบยัง มันเหลือตัวเดียวแล้ว
เออมันอยู่ตรงก้อนหินอะ
ครับ
ถ้าลูกตั้งลูกตายเออ
เฮ้ยกันยิงเฉยวะ
มันตาย เออมันเล่นสไนด์หนักกันน่ะ
<laughs>
เฮ้ยมีประโยชน์ตอน
โอ้ไอ้ของข้าที่สองตัว
การมีประโยชน์ตอนใต้เว้ย
เพิ่งได้ใช้เนี่ยครับถือมาตั้งนาน
เริ่มไปไหนอ่ะ
โอ้ได้กินไก่ในรอบสามวันนั่น